ค่ะมาที่ตลาดคริสต์มาสนะคะ คุณต้องลองอะไรบ้างนะคะ ดูนะคะ พี่ฝนมาลองให้ดูนะคะ กินจนพุงกางกันเลยนะคะ ทุกคนมาหนึ่งสองไวน์ไวน์ร้อนนะคะ ทุกคน อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ก็ต้องลองนะ raclette
Raclette.
ก็คือจะเป็นแบบกับชีสน่ะเออนี่ก็คือจะเป็น pomme de terre นะ ก็คือจะเป็น
Mais normalement, il y a du jambon, mais.
<laughs> ปกติก็จะมีแบบแฮมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรากินหมดแล้วนะ แล้วมันก็จะผสมกับชีสนะ Il y a fromage il y a pomme de terre คุณสักอันนี้คือสองอย่างเลยนะที่ทุกคนต้องลองนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฟเนาะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องลองต่อไปในตลาดคริสต์มาสที่เขาจะขายของเยอะมากนะ คือสิ่งที่คุณมาแล้วทุกคนแบบห้ามพลาดเลยนะ ก็คือแบบไวน์ร้อนนะทุกคนต้องแบบต้องลอง โอเค แล้วมาดูกันต่อไปนะ จะเป็นอะไรน่ะ คือร้านที่พี่ฝนลองนะคะ คือแบบคนเยอะมากเลยทุกคนก็คือแบบปกติ ปกติหิวนะทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าทุกคนเขากินกันนะก็คือแบบก็หิว ก็หิวนะอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับพี่แมท
Ah, จริง
<laughs> That when you come to the Christmas market, that what you have to try, that have wine and have it. We have a ham, we have like I some cheese in here, like this.
น่าน่า ไอ้ไอ
Oui, c'est ça, c'est on a mérité.
้
Wow.
Tiens, on va essayer d'enlever pour lui. Tiens.